อยากคำนวณภาษีการโอน แต่หาราคาประเมินไม่เจอ วันนี้ผมเอาวิธีง่ายๆมาบอกครับ อันดับแรกที่ต้องมีเลยนะครับ ก็คือโฉนด เอาข้อมูลในโฉนดมุมขวาไปใส่ใน Landmap ครับ แล้วกดค้นหาครับ มันก็จะพาเราไปที่ที่ดินครับ ข้อมูลตรงนี้จะมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเราหาไม่เจอเนี่ย เราสามารถกดตรงที่กรมธนารักษ์ได้ครับ พอกดไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาที่กรมธนารักษ์ต่อนะครับ ถ้าใน Landmap ไม่มีเนี่ยเราสามารถมาดูในที่นี้ได้ ให้เรากดเลขที่ดินครับ มันก็จะขึ้นให้เราใส่ข้อมูล ข้อมูลส่วนนี้จะอยู่มุมขวาของโฉนด ใส่เลขที่ดินไป ตัวเลขระวางให้ใส่สี่ตัวตรงนี้นะครับ ก่อนขีดถึงเลขสาม แล้วก็ระบุจังหวัดให้เรียบร้อยครับ กดค้นหา ต่อมาให้ดูเลขสามตรงโฉนดครับ แล้วเราไปดูผลการค้นหาครับ ให้เราดูเลขศูนย์สามนะครับ ก็คืออันนี้ ศูนย์สาม นะครับอันนี้ ราคาประเมินเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับ ถ้าหาใน Landmap ไม่เจอเนี่ยสามารถดูในกรมธนารักษ์ได้ครับ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะ ใครกลัวลืมกด save กดแชร์ เก็บไว้ด้วยนะครับ